กลับมากับเกมแมวอีกครั้ง วันนี้เราไม่ได้มาตะลุยด่านเอเลี่ยนอะไรนะ วันนี้พี่จะมาทำการสอนตีด่านแมวขายาวเวอร์ชันบ้าคลั่งนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นนะ ด่านนี้ที่บอกเลยว่ายากนิดนึงนะ นี่ ซึ่งถ้าใครรอมันไม่มาสักทีเราก็ใช้นี่ได้ทุกคน ก็คือวิตามินแมวเลย ซึ่งด่านนี้เราจะแมวอีหรือแมวขายาวเวอร์ชันบ้าคลั่งนะทุกคน ซึ่งตัวที่เราต้องเอาไปก็คือ แมวนี้นะทุกคน แมวกำแพงเลเวล 20แมวนี้แมวศิลปินเลเวล 30แล้วก็แมว UFO ทุกคนต้องเอาไปนะ แล้วต้องเลเวล 20เท่านั้นทุกคน ต้องเลเวล 20เท่านั้นนะ แล้วก็แมวตัดไม้ แล้วก็แมวไซบอร์นะ แล้วก็แมวมะคำโท แล้วก็เขี้ยวกุดทุกคน แล้วก็อาบูได อันนี้แล้วแต่คุณนะจะเอาอาบูไดไปก็ได้ แล้วก็แมวโรเวอร์นะ แล้วก็แมวนักกล้ามชั้นคลั่ง อันนี้แล้วแต่คุณจะอัปเกรดเลเวล 1ก็ได้นะ หรือจะเป็นเลเวล 10ก็แล้วแต่คุณนะ มา ซึ่งด่านนี้ทุกคน แมวอีนะทุกคนจะไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ จะมาหลายๆตัวถ้าเราไม่รีบไปตีบ้านนะทุกคน ซึ่งลูกกระจอกมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกทุกคนนะ ไปลุยกันเลย มาแล้วเห็นไหม มันจะมาแบบเรื่อยๆทุกคน ซึ่งที่พี่บอกว่าต้องเอา UFO ไปนะ เพราะแมวอีได้ค่อนข้างเยอะทุกคน ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะ ก็ให้เอา UFO ไปด้วยนะทุกคน UFO จะได้ช่วยโจมตีแมวอีให้แรงขึ้นนะ UFO ที่บอกจะต้องเลเวล 20นะ ถ้าเลเวลต่ำกว่า 20อาจจะสู้ไม่ได้ทุกคนนะ จะมาเรื่อยๆทุกคนเห็นไหมมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ ให้เอา UFO ไปช่วยทุกคน อ้าวโหมันจะยากตรงนี้หน่อยนะทุกคน ยิง จะยากตรงนี้นิดนึงนะทุกคน ตรงนี้เราต้องค่อยๆยื้อไปเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะยากนะ แต่เป็นวิธีเดียวที่เราสามารถจะฆ่าเจ้าตัวนี้ได้ทุกคน นะมันจะยากตรงนี้เลยทุกคน พี่ก็ไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าเคยเล่นอยู่รอบนึงพี่สู้ไม่ไหว เห็นไหมกระเด็นแล้วรอบนึง ให้เอา UFO มาเล่นนะทุกคน ถ้าเราไม่เอามาเล่นเราอาจจะสู้ไม่ได้เนาะ แต่ถ้าแพ้เราไม่ต้องห่วงทุกคน เรายังสามารถใช้อะไรอื่นช่วยได้นะ สำหรับแมวอีเลย พี่อาจจะแพ้รอบนี้นะ เพราะมันเล่นยากเลยทุกคนนะ เล่นยากมากที่บอกเลย ไม่เป็นไรเราแพ้รอบนึงไม่เป็นไรทุกคนเลย เพราะว่าด่านนี้แมวอีมันโหดด้วยนะ สู้ไปน่าจะไม่ไหวนะมาไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรทุกคนเนี่ยอันนี้คือแพ้ไม่เป็นไรนะ อย่างที่บอกทุกคนว่ามันเล่นยากนะเอาอาจจะต้องมีการโกงบ้างมา ด่านที่บอกเลยว่าตัวสำคัญคือเขี้ยวกุดที่พี่เอามาสำคัญที่สุดแล้วทุกคนด่านเนี่ย แล้วก็สแปมไอแมว UFO ให้ได้มากที่สุดนะจริงๆตอนแรกเราสามารถสแปม เขี้ยวกุดมาได้เหมือนกันนะทุกคน สแปมได้แต่พี่ลืมสแปมเนาะไม่เป็นไร อันนี้คืออย่าให้แมวอีมันอยู่รวมกันเยอะเกินไปไม่งั้นมันจะเล่นยากอย่างนี้นะ มันจะตี wave แรงมากทุกคน ราคาได้ตัวนึง ถ้าไม่ให้คุณโดนตีเยอะเกินไปนะไม่งั้นมันจะสู้ยากมาก ด่านนี้บอสโหดด้วยทุกคน อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ UFO จริงๆนะถ้าเราอยากจะฆ่าแมวอีเราต้อง UFO อยู่กันเป็นกลุ่มแล้วให้ห้ามให้ แมวอีมันอยู่รวมกันทุกคนไม่งั้นมันจะ wave โหดมากนะ เห็นได้ไหมตอนนี้พี่เขี้ยวกุดที่อยู่ตัวเดียวเพราะว่าเขี้ยวกุดกัน shockwave เลย นี่เสียดายนะที่ลืม ที่ไม่สามารถให้มันอยู่ ห่างกันได้อะ มันอาจจะสู้ยากหน่อยนะ ตรงนี้ต้องให้เขี้ยวกุดที่ค่อยๆตีไปทุกคน พี่อยากรู้ว่าพี่เอาธนูมาทำไมวะธนูพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ดู wave เนี่ยเอาตายแล้วนี่แหละ ต้องให้เขี้ยวกุดที่แท้งจริงๆตอนเนี้ย ถ้า UFO จะฆ่าได้ก็ต่อเมื่อแมวอีมันอยู่ห่างกันจริงๆนะทุกคน ถ้ามันไม่อยู่ห่างกันมันจะสู้ไม่ได้เลยนะ มันไม่ได้อยู่ห่างกันแล้ว อย่างนี้ UFO พี่สามารถสู้ได้อยู่นะ ถ้าแมว UFO มันอยู่ แล้วกันมันกระจุกนะทุกคน แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆมันจะไม่สามารถสู้ได้เพราะแมวอีมัน wave มันไกลมากทุกคน ใครที่ไม่มีเขี้ยวกุดอาจจะสู้ยากหน่อยนะ ไม่มีเหมือนพี่อ่ะอาจจะสู้ยากนะ แต่ยังไงต้องเอาแมว UFO มาเล่นเหมือนกันทุกคนแมว UFO มันตีแรงนะ คือ UFO ถ้าอยากจะฆ่ามันได้ต้องให้มันอยู่ห่างกันทุกคนถ้ามันอยู่ใกล้กัน wave มันจะแบบแรงมาก
เฮ้ยนุชตั้งแต่นุชเรียกฉันมาฉันยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะเฮ้ยตายเลย
ที่เราต้องเอาแต่ UFO มาทุกคนถ้าเราอยากให้ UFO ฆ่านะ คือตอนนี้ที่ UFO ฆ่าไม่ได้คือ วิคิวพี่มันมาใกล้นะทุกคนมันมาใกล้แล้วพอมันมาใกล้แมวอีมันตีทุกคนแล้ว wave มันก็มาแล้ว wave มันก็มาเห็นไหมเห็นไหม พอ wave มันมาปุ๊บ UFO ก็ตีไม่โดนเลยทุกคน แล้วมันก็โดน wave เลยนะ จะได้นะ จริงๆเอา UFO มาดีไหมดีทุกคนแต่ว่า ถ้าใครไม่มีตัวกัน shockwave อาจจะเล่นยากหน่อยนะ อย่างเช่นเชือกกุดเนี่ยเชือกกุดกัน shockwave ทุกคน ดีที่มีเชือกกุดเห็นไหมUFO มาอย่างเงี้ย เนี่ยต้องให้มันอยู่ห่างกันนะ ถ้ามันอยู่ใกล้อ่ะ UFO พี่จะฆ่ามันไม่ได้เลยพี่ ไม่ใช่ดูเห็นไหมเห็นไหมประเด็นอย่างเดียวเลย แล้วสรุปว่าเอา UFO มาทำไมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรผ่านแล้วทุกคน ง่ายนะ แต่ถ้าทุกคนต้องอยากจะผ่านเนี่ยต้องมีแมว UFO นะทุกคน แต่ว่าถ้าอยากคุณไม่มีเชือกผูกต้องใช้ UFO อย่างเดียวนะ มันจะสู้ยากมากทุกคนนะ มาได้มาแล้วทุกคน สำหรับแมวอีนะทุกคน แมวบ้าตัวที่4แมวอีนะทุกคน ตีเวฟตีเดี่ยวทุกคนน่าจะตีหมู่มากกว่านะแมวอีอ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะซึ่ง แมวอีค่อนข้างจะแบบเล่นยากนิดนึงนะ ถ้าใครไม่มีตัวละครดีๆอ่ะ เช่นพี่ก็ไม่ค่อยมีตัวละครดีๆเหมือนกันแหละ มันต้องใช้วิธีการโกงเหมือนกันนะคุณสำหรับแมวอีอะไรเงี้ย มาแล้วนะได้มาแล้วแมวอี หาการ ทำคนอื่นก็ได้นะคุณนะ ไปดูคนอื่นเขาเล่นก็ได้นะคุณพี่ไม่ได้เป็นคนสอนเก่งขนาดนั้นด้วยจ้ะ เอาไปเล่นก่อนดีแมวอีเพิ่งได้มา ตัวราคา400ใช่ไหม ใช่ปะ น่าจะ400 600เหรอ อ๋อนี่มัน chapter 2ไง มันรวมเป็นคูณ2ต้องไปเล่น chapter 1น่าจะ400เหมือนกันนะ ลองเล่นในด่านนี้แบบ มอนเยอะๆดิ อย่างเช่น โมนาโกแล้วกัน พี่ขอลองเล่นหน่อยพี่ไม่เคยเล่นแมวอีนะคน เคยเล่นแต่ร่างธรรมดาร่างเคลสไม่เคยเล่นโอ้ มันเดินมาอย่างเดินดีนะ พี่ว่าร่างเคลสมันเดินดีกว่าร่างธรรมดาอีกอะ ดูดิ แล้วก็แมวอีที่มันตี wave 100%ไม่ต้องกลัวนะมันตี wave 100%อยู่แล้วนะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดตีดิ เอาตี แล้วมันก็ตีแรงเอาเรื่องอะไรเนี่ยแมวอี ตีดิเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องที่บ้านเลย ตีเท่าไหร่เนี่ยขอดูเลยดิ ตีเลยแมวอี เชื่อมันทำได้โอ้ตีไม่โดนอีก เฮ้ย ตีเบามาก ก็เป็นเลเวล1ทุกคนที่ยังไม่ได้อัพเกรดเนาะ โอ้มันตีเดียวอย่างนี้เขาพูดจริงด้วย โอ้ถ้ามอนมามันจะตีบ้านไม่ได้คนโอเคเข้าใจแล้ว เข้าใจข้อเสียของมันแล้วทุกคนคือถ้ามอนมันมามันจะตีบ้านไม่ได้เห็นไหม ถ้ามอนมันมามันจะตีบ้านไม่โดนทุกคนจะตีโดนแต่มอนนะ ส่วน wave มันไม่ได้ตีบ้านนะคน wave มันจะตีแต่มอนอย่างเดียว โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจข้อเสียของมันแล้ว ข้อเสียคือมันต้องอยู่ใกล้บ้านทุกคน แล้วห้ามให้มอนมันมาถ้ามอนมามันจะตีบ้าน มันจะตีบ้านไม่โดนทุกคนเอาง่ายๆ เออดีแหละคือถ้ามันแบบถ้าเวฟมันยังตีบ้านโดนก็ถูกแล้วเออ โอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับแมวอีนะ ถามว่ามันดีไหมพี่ว่ามันดีนะเป็นแมวเคลสตัวหนึ่งดีเหมือนกัน ดูดิเวฟแรงมากโอ้โห มอนมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โหจบอย่างรวดเร็ว สุดยอด อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน จบไปสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็อย่างที่พี่บอกทุกคนต้องใช้ UFO นะ ต้องเล่น UFO ให้ผ่านก่อนแล้วเราจะสามารถมาเล่นแมวอีได้ทุกคน คือที่ทุกคนเห็นว่าทำไมแมว UFO ที่มันตีไม่ได้ก็คือ มอนทุกคนมอนเลี้ยววิชิวพี่มันไปนะแล้วแมวอีมันก็ตีไงแล้ว UFO พี่ก็ตีไม่โดนทุกคนจริงๆเราสามารถใช้ UFO ฆ่าได้นะ ไปหา การสู้แมวอีช่องอื่นก็ได้ทุกคนมีหลายช่องนะเขาสอนเหมือนกันแต่พี่สอนไม่เก่งหรอก นะโอเคแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย